บันเทิงรายวันสวัสดีครับ ส่องรีแอคหลานพีเจเจอใหม่ดาวิกาครั้งแรกโดนหลานฝากรักหยิกเต็มมือ เผลอแป๊บๆ ครบ หก เดือนแล้วสำหรับน้องพีเจลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของดีเจพุฒ พุฒิชัย และจุ๋ยวรัทยา พัฒนาการเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงดีจนตอนนี้แม่จุ๋ยแทบอุ้มไม่ไหวแล้วล่าสุดคู่รักพุฒจุ๋ยได้พาลูกชายสุดเลิฟไปร่วมแสดงความยินดีกับบ้านหรูหลังใหม่ของใหม่ดาวิกา พร้อมแชร์คลิปโมเมนต์น้าใหม่กับหลานพีเจเจอกันครั้งแรกก็ประทับจิตประทับใจไม่ลืมโดนฝากรักทั้งหยิกทั้งกัด โดยแม่จุ๋ยได้ระบุข้อความว่าสวัสดีครับ ต้อนรับวัยหกเดือนด้วยคลิปนี้ครับผม ครึ่งแรกอยู่เป็นละหนึ่ง รู้ว่าอยู่กับใครต้องทำตัวยังไง ครึ่งหลังมันเขี้ยวน้าใหม่คนสวยล่ะครับ ต้องขอโทษน้าใหม่ด้วยนะครับ หวังว่าแรงของมือน้อยๆอวบๆนั้นจะไม่ได้ทำให้น้าใหม่เจ็บนะปลอพ่อแม่และน้องพีเจยินดีกับบ้านหลังใหม่หลังงามของน้าใหม่ด้วยนะครับ และก็ขอบคุณสำหรับของรับขวัญหลานน่ารักสุดๆ ไว้พีเจเดินได้ขอไปวิ่งเล่นในสวนสวยของน้าใหม่นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ